ในเรื่องของราคาหรือว่าคุณภาพมันไปด้วยกันอะ
อืม
เราคิดว่ามันเป็นผลดีต่อลูกค้า
อืม
ต่อผู้บริโภคอยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาเลย
อืม ก็เน้นที่มาตรฐานเนาะแล้วก็คุณภาพ
เน้นที่มาตรฐานใช่
คือคุณภาพ
นะครับเกาะตรงนั้นไว้เหมือนที่อ่าสมมงคลศิลป์ทำมาตลอดตั้งแต่เริ่มงานตั้งแต่เริ่มทำงานมานะครับ
ใช่ ใช่คือเราไม่อยากให้อาชีพนี้มันดูเสื่อมลงเพียงเพราะการแข่งขันอะไรเงี้ยอยากให้มัน
อืม เราเชื่อได้เลยว่าจะยั่งยืนเลี้ยงเลี้ยงคนได้พิสูจน์มาให้เห็นแล้วเฉพาะที่ทำงานนะไหนจะครอบครัวเขาอีกนะครับเยอะมากๆนะโอเคครับเราคุยกันมาพอสมควรแล้วเนาะหลังจากที่อ่าเรารู้จักตัวตนของช่างสาวของเราเนี่ยในระดับหนึ่งแล้วนะครับต่อไปเนี่ยคิดว่าทุกคนอยากจะรู้ขั้นตอนวิธีการทำงานนะครับของสมงคลศิลป์คร่าวๆนะเท่าที่สามารถที่จะลงดีเทลได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันไม่ว่าจะเป็นวิธีการคุยพื้นนะครับการลงยาก็เดี๋ยวจะให้ช่างสาวพาชมนะ
อืม
ได้เลยค่ะได้เลย
ครับโอเคครับไปกันเลยครับ ที่เราพูดเกริ่นไว้นะครับว่าจะพามาดูวิธีการทำงาน